ส่วนการรับประกันตัวรถนะคะ รับประกันเครื่องยนต์ตัวถังรับประกันอยู่ที่ สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ ส่วนการรับประกันแบตเตอรี่แล้วก็ยางรถยนต์นะคะ แบตเตอรี่รับประกันอยู่ที่ หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ ส่วนยางรับประกันอยู่ที่ สอง ปี หรือ ห้าหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ หากมีการดัดแปลงต่อเติมหรือปรับแต่งสภาพชิ้นส่วน แล้วก็ระบบที่เกี่ยวข้องกับการดัดแปลงจะสิ้นสุดการรับประกันนะคะ ส่วนชิ้นส่วนอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องยังอยู่ในรับประกัน สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนับจากวันส่งมอบรถนะคะ ส่วนข้อปฏิบัติเพื่อรักษาสิทธิ์ในการรับประกันนะคะ ลูกค้าควรนำรถของท่านนะคะ เข้ารับการตรวจเช็คตามระยะรับประกันที่ระบุไว้ในคู่มือการรับประกันนะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่น กิโลหรือ หก เดือนค่ะ